มาดูส่วนการทำงานสุดท้ายก็คือตัว Display นะครับ Display จะทำหน้าที่ในการแสดง ลำดับคิวที่หน้าจอ แล้วก็ส่งเสียงเรียก Display จะประกอบไปด้วยนะครับตัว Android Box หนึ่งตัว Android Box ก็จะเป็นเหมือนกับ Android โอ เอส ตัวหนึ่งที่ติดตั้งแอปพลิเคชันของ PocketQ ไว้ จะทำหน้าที่ในการประมวลผลในส่วนของการแสดงผล แล้วก็เรียกออกเสียงเรียกนะครับ จะทำงานคู่กับทีวี แต่อันนี้ก็คือเป็นตัว ที่เอาไว้ demo ให้ดู เราก็จะใช้จอทั่วๆไปมา demo ให้เห็นนะครับ แต่ปกติแล้วเราจะใช้ทีวีในการเชื่อมต่อกับกล่อง Android Box ด้วย เอช ดี เอ็ม ไอ port ครับ ทีนี้เราจะเซตอย่างเงี้ยถามว่าตัว Display เนี่ยใน config ตัวระบบ Smart Queue ของเราเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ครับ ก็คืออย่างแรกก็คือสามารถภาพพื้นหลัง นะครับ ที่เห็นเป็น background สีเขียวด้านหลังตรงนี้นะครับ ที่จริงเป็นทั้งภาพเลย ตรงนี้ ก็คือภาพหนึ่งภาพที่เราสามารถเอามาเปลี่ยน เป็นในแบบที่ตัวเองต้องการได้ สอง โฆษณา จะเป็นแบบสไลด์ ภาพ slide show ก็สามารถ insert ภาพเข้าไปได้ ระบบก็จะทำการเปลี่ยนภาพโฆษณาไปเรื่อยๆ สามารถถอดเข้าถอดออกอถอดเข้านำใส่เข้านำออกได้ตลอด ตัว จอแสดงผลก็จะแสดงผลตามนั้น ส่วนที่ สาม ก็คือข้อความตัวอักษรวิ่ง เราสามารถใส่ได้สูงสุด สาม เซต เซตหนึ่งไม่เกิน สองร้อยห้าสิบห้า ตัวอักษร นะครับ ข้อความวิ่งก็จะโชว์ขึ้นมา ไม่ใส่ก็ได้เช่นกัน ครับ ส่วนถัดมาก็คือเรื่องของโทนสี ไม่ว่าจะเป็นสีหัวตารางนะครับ ซ้ายขวา นะครับ ตัวธีมพวกนี้ก็คือสามารถแก้ไขได้เช่นกัน ตรงนี้ก็เลยจะบอกว่ามันจะทำให้จอแสดงผลของ ผู้รับบริการเนี่ย มีความแตกต่างกันในเชิงรูปลักษณ์อยู่ระดับหนึ่ง ครับ ทีนี้ ถามว่าตัวนี้ทำอะไรบ้าง ที่จริงเราเปิด เวลาเรามีการ เปิดเครื่องทุกๆเช้าเนี่ย ตัวนี้แทบไม่ต้องทำอะไร เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ Display มันจะถูกรับคำสั่งจากการ ทำ calling จากเครื่องที่เป็นประจำเคาน์เตอร์ต่างๆ อยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นถ้าเราต้องการเรียกคิว เอ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ
ขอเชิญคิวหมายเลข เอ ศูนย์หนึ่ง
ผ่านตัว calling ในระบบ
ศูนย์จุดให้บริการ หนึ่ง
ครับ ตัว Display เนี่ยก็จะทำการแสดง เลขคิวอัตโนมัติขึ้นมาเลยว่าเป็น เอ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ที่ช่องบริการที่เท่าไหร่ แล้วก็พร้อมออกเสียงเรียกด้วย หรือกรณีที่ เรียกใหม่จบงานไปแล้วแล้วก็เรียกอีกครั้งหนึ่งเป็นคิวอื่น
ขอเชิญคิวหมายเลข บี ศูนย์ศูนย์สองจุดให้บริการ
ตัวนี้เสียงก็จะทำการเรียกออกมาเป็นบี ศูนย์ศูนย์สอง
หนึ่ง
แล้วก็โชว์ที่หน้าจอว่า หมายเลขที่ให้บริการคือลำดับที่เท่าไหร่ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะการทำงาน คู่กันระหว่างตัวเรียกคิวกับตัวแสดงผลคิว ครับ ก็จะมีการทำงานประมาณนี้เลยนะครับ